I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เงินถึงหรือเปล่า สื่อชี้ลิเวอร์พูลต้องทุ่มมหาศาลเพื่อคว้าตัวกองหลังไบรตันในเดือนมกราคม มีรายงานจากฟุตโตแม็กนะครับ .com ว่าสโมสรลิเวอร์พูลทีมแดงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะต้องทุ่มเงินมหาศาลถึง สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ให้กับไบรตันเพื่อคว้าตัวเบนไวส์มาร่วมทีม หงส์แดงกำลังประสบปัญหาผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องทั้งเวอร์กิลฟันไดส์โจโกเมสและโจมาเตปทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องส่งฟาบิโยลงไปยืนในตำแหน่งแนวรับร่วมกับนักเตะดาวรุ่งในช่วงหลังนะครับ ทำให้พวกเขาตกเป็นข่าวกับกองหลังหลายรายในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคม รายงานระบุว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลได้วางตัวเบนไวส์เอาไว้เป็นเป้าหมายอันดับต้นๆในการเสริมทัพหลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในการเล่นให้กับลีดส์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวเมื่อซีซั่นก่อนซึ่งตัวนักเตะเองก็แสดงความต้องการอยากจะย้ายไปร่วมทีมที่ใหญ่กว่าในอนาคตเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามหากเดอะเรดต้องการอยากจะได้ตัวกองหลังรายนี้มาร่วมทีมพวกเขาจะต้องจ่ายเงินประมาณ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ให้กับไบรตันก่อนปิดตลาดในสิ้นเดือนนี้ Danny Murphy เชื่อว่าสาเหตุที่จินี่ Wijnaldum ต้องการลาหงส์แดงเพราะอยากมีชื่อเป็นตำนานที่เด็กรุ่นใหม่จะได้จดจำชื่อของเขาเหมือนกับโยฮันครัฟส์และโรนัลด์คูมัน Danny Murphy นะครับอดีตกองกลางจอมปั่นฟรีคิกของลิเวอร์พูลออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อโดยเชื่อว่าแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกคนน่าจะไม่มีใครโกรธแค้นหรือไปดูถูกจอร์จินิโอ Wijnaldum ถ้าหากเขาต้องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์เพื่อไปสู่บาร์เซโลนาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นั่นเพราะที่ผ่านมา Wijnaldum ได้แสดงความทุ่มเทอย่างเต็มที่กับสโมสรแห่งนี้และพาทีมคว้าแชมป์มากมายแต่การที่เขาจะย้ายออกจากทีมนั้นไปนั่นคือเหตุผลที่เกิดขึ้นตามวิถีทางของนักฟุตบอลอย่างแท้จริง โดยตามรายงานข่าวล่าสุดระบุว่า Wijnaldum กัปตันทีมชาติเนเธอร์แลนด์เพิ่งจะปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลไปเมื่อสัปดาห์ก่อนด้วยเหตุผลส่วนตัวท่ามกลางข่าวลือที่ออกมาว่าเขาได้ตกลงย้ายไปซบบาร์เซโลนากับทางโรนัลด์คูมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเชื่อว่าข้อเสนอในสัญญาที่ทางบาร์เซโลนาจะยื่นให้ Wijnaldum นั้นน่าจะดีเกินกว่าที่เจ้าตัวจะปฏิเสธไปได้ โดยทางเมอร์ฟี่อดีตนักเตะลิเวอร์พูลก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ผ่านทางทอสปอร์ตเมื่อค่ำคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าผมสามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลว่าทำไมเขาจึงมีความคิดที่จะอยากย้ายออกจากลิเวอร์พูลโดยเหตุผลนั้นมันง่ายมากก็คือเขาพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและอีกมากมาย ตอนนี้ความท้าทายของเขาไม่ใช่การคว้าแชมป์อีกต่อไปแล้วตอนนี้เขาอายุ สามสิบ ปีแล้วเขากำลังมองว่าเขาต้องการเป็นนักเตะที่มีชื่อเป็นตำนานและเป็นแรงบันดาลใจของเด็กๆและนักเตะเยาวชนภายในประเทศฮอลแลนด์ นั่นก็คือความฝันของเขาว่าอยากจะสวมชุดแข่งขันบาร์เซโลนาเหมือนกับโยฮันครัฟส์และโรนัลด์คูมันซึ่งนักเตะทั้งสองคนก็คือนักเตะที่เคยเป็นตำนานในประเทศของเขาและเป็นไอดอลที่อยากประสบความสำเร็จให้ได้เหมือนกับเขาเมื่อครั้งตอนที่เขายังเป็นเด็ก โดยโรนัลด์คูมันและโยฮันครัฟนะครับก็คือตำนานนักเตะชาวฮอลแลนด์ที่เคยค้าแข่งกับบาร์เซโลนาโดยโยฮันครัฟคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนร่วมกับบาร์เซโลนาในฐานะผู้เล่นก่อนที่จะกลับมาเป็นผู้จัดการทีมและนำสโมสรคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนอีกถึงสี่สมัยในฐานะผู้จัดการทีมและในตอนนั้นโรนัลด์คูมันคือหนึ่งในนักเตะชุดดรีมทีมในยุคของ โยฮันครัฟในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่บาร์เซโลนาทีมอันดับหนึ่งของโลกซึ่งแน่นอนว่าเด็กๆในฮอลแลนด์บ้านเกิดของเขาทุกคนต่างก็ใฝ่ฝันอยากจะกลายเป็นตำนานเหมือนกับพวกเขาเหล่านั้น ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่า Wijnaldum ก็อยากจะดำเนินตามรอยเท้านักเตะในตำนานรุ่นพี่เหล่านั้นและเขาก็อยากเป็นตำนานยุคนี้เพื่อที่ในอีกสิบปีข้างหน้านักเตะเยาวชนรุ่นใหม่เหล่านี้และได้ยึดชื่อของเขาเป็นแบบอย่างและอยากจะประสบความสำเร็จให้ได้เหมือนกับเขาซึ่งการมีชื่อเป็นตำนานนักเตะของประเทศนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ Wijnaldum กำลังต้องการไขว่คว้ากับทางบาร์เซโลนาในเวลานี้ Danny Murphy กล่าวทิ้งท้าย เจาะห้าปัญหาลิเวอร์พูลเป็นอะไรทำไมไม่เก่งเหมือนเดิม รุ่นม่านพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แลกด้วยความยิ่งใหญ่พร้อมกับถ้วยแชมป์ที่รอคอยมานานกว่า สามสิบ ปี แต่ตัดภาพมาปัจจุบันลิเวอร์พูลฟอร์มดิ่งจนแทบขยี้ตาว่ามันใช่ทีมเดียวกันหรือเปล่ากับปีที่แล้วหรือไม่ เข้าปีใหม่มาสามนัดยังยิงใครไม่ได้แถมแพ้สองเสมอหนึ่งจนร่วงมาอยู่อันดับที่สี่ทำให้เดลิเมลถึงกับตั้งกระทู้วิเคราะห์แจกแจงว่าปัญหามันมาจากไหนกันแน่ ปัญหาที่หนึ่ง สามกองหน้าปืนเฟือดโมเมซาลาโรเบโตเฟอร์มิโนและซาดิโอมาเน่คือสามหัวหอกประการชุดที่แข็งแกร่งที่สุดยิงเป็นกอบเป็นกำในหลายซีซั่นที่ผ่านมาทว่าซีซั่นปัจจุบันกลับนัดแนะฟอร์มตกกันทั้งหมดโดยเฉพาะเฟอร์มิโนใช้จังหวะสิ้นเปลืองมากไปขณะที่ซาลาก็หวงบอลมากจนเกินไป เพื่อนมีพื้นที่ที่ดีกว่าก็ไม่ส่งบอลให้ ส่วนมาเน่กระตือรือร้นสุดแต่ส่วนใหญ่ต้องกินเองชงเองทำให้การประสานงานสามคนไม่ไหลลื่นใช้ไหลเหมือนที่ผ่านมา สอง ผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บหายไปเยอะ เวอร์กี้ฟานไนกำลังตัวแกร่งโดนอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปตั้งแต่เปิดซีซั่นและยังไม่มีแนวโน้มที่จะกลับมาได้ในเร็ววัน ส่วนดิโก้โชตาที่ฉายแววยอดเยี่ยมช่วยยิงประตูและแบ่งเบาภาระสามกองหน้าได้ในช่วงแรกก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านับเป็นสองคีย์แมนที่เมื่อลงสนามไม่ได้ความแข็งแกร่งของทีมถูกบั่นทอนไปมากพอสมควร สาม แบ็กซ้ายแบ็กขวาฟอร์มตก แอนดี้โรเบร์ตสันกับเทนส์อเล็กซานเดอร์โนคือวิงแบ็กที่ถูกกล่าวขานว่าเติมเกมบุกและเปิดบอลได้เฉียบคมที่สุดคู่หนึ่งของโลกแต่ปีนี้การประสานงานของวิงแบ็กทั้งสองข้างกลับทำมาตรฐานที่ตกต่ำลงไปโดยเฉพาะลูกเซตพีคของเทสอเล็กซานเดอร์โนไม่แม่นยำเหมือนปีก่อนทำให้การเล่นลูกตั้งเตะของทั้งสองคนในปีนี้สร้างความได้เปรียบเหนือคู่แข่งไม่ได้เท่าที่ควร สี่ แดนกลางสร้างสรรค์เกมไม่ได้ แม้จะมีจอร์แดนแฮนเดอร์สันเป็นกัปตันทีมแต่น่าเสียดายที่ว่ายังพึ่งพาไม่ได้ในการขับเคลื่อนเกมไปข้างหน้าขณะที่จอร์จิโย Wijnaldum ดูแลเกมรับได้ดีแต่ก็อาจจะทำเกมบุกได้อย่างที่หวังเอาไว้ไม่ค่อยได้ ในรายของนาบีเกต้าศักยภาพการทำเกมบุกลดน้อยลงไปอย่างน่าผิดหวังส่วนอเล็กซ์ อ็อกเล็กเชมเลนก็วุ่นวายอยู่กับอาการบาดเจ็บ ไม่ค่อยฟิตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทักที ห้า โปรแกรมเตะแบบบ้าระห่ำเป็นปัญหาที่ทุกทีมต้องเจอนะครับทว่าเมื่อลิเวอร์พูลมีโปรแกรมที่เตะทีแถมตัวนักเตะบาดเจ็บฟอร์มตกกันเยอะการลงสนามพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและบอลถ้วยอื่นๆทำให้ทีมชุดหลักแทบไม่มีเวลาพักฟื้นร่างกายโดยเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์โปรแกรมเตะถี่ยิบเจอทั้งท็อตแนมสเปอร์เวสต์แฮมแมนซิตี้เลสเตอร์ซิตี้และเอเวอร์ตันหากฟอร์มยังตกไม่หายโอกาสป้องกันแชมป์หรือลุ้นท็อปโฟร์ ก็ยังเป็นเรื่องยากเลยนะฮะ นี่คือปัญหาที่ลูกเจออยู่ณตอนนี้นะครับห้าข้อสำคัญสำคัญเน้นๆเลยนะครับ แล้วแฟนฟุตบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกกันคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart, glue me together and tear me apart.